ความรู้สึกของแฟนบอลญี่ปุ่น ของทีมฟอนตาเล่หลังเห็นช็อตกดสกอร์แรกของชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทย ชนาธิปสรงกระสินธ์มาเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีทำให้การโจมตีเร็วขึ้นสมกับที่ตั้งตารอ ชนาธิปไซโก ผมทึ่งว่าทำไมชนาธิปถึงทำได้ดีในนัดนี้และทำไมเขาถึงไม่ได้เล่นในลีก ลูกวอลเล่ของชนาธิปเพลินตาและมันยอดเยี่ยมมาก ชนาธิปเคยยิงสองประตูมาแล้วที่นั่น ฉันรู้สึกดีใจชนาธิปทำได้ดีมากจริงๆไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ฉันก็มีความสุขมากที่ได้เห็นชนาธิปทำประตูได้ยอดเยี่ยมมากฉันจะมีความสุขกว่านี้หากเห็นเขาลงสนามในลีก ชนาธิปทำประตูแรกได้แล้ว การประเดิมสนามและประตูแรกของชนาธิปทำได้ดีมากๆชอบสกอร์ในนัดแรกของชนาธิปในรายการลูวานครับคาวาซากิฟอนตาเล่ทำประตูคืนได้ด้วยการยิงที่ยอดเยี่ยมของชนาธิป จังหวะวอลเล่ของชนาธิปทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ผมรู้ว่าชนาธิปเก่งในการทำให้เขาตั้งตารอ ดังนั้นจึงเป็นวิธีที่ดีที่จะใช้ประโยชน์จากเขาด้วยระบบปัจจุบัน เป้าหมายของชนาธิปคือการพิสูจน์ ผมคิดว่าการทำประตูของชนาธิปนั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆ สองผลงานชนาธิปและสุภโชคหลังประเดิมตัวจริงศึกลูวานครับ สองผลงานสองแข้งทีมชาติไทยในแดนปลาดิบหลังได้ประเดิมตัวจริงลงสนามนัดแรกของฤดูกาลในศึกลูวานคัพให้กับต้นสังกัดทั้งเจชนาธิปสงกสินจากคาวาซากิฟอนตาเล่และเช็คสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเลซัปโปโล ความเคลื่อนไหวของสองนักเตะทีมชาติไทยทั้งชนาธิปสงกสินกองกลางจากคาวาซากิฟอนตาเล่และสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเลซัปโปโลที่กำลังโลดแล่นอยู่ในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น หลังเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ผ่าน สาม นัดแรก ไร้ชื่อแม้กระทั่งตัวจริงและตัวสำรอง แต่ล่าสุดในศึกฟุตบอลลูวานคัพรอบแบ่งกลุ่ม สองนักเตะไทยได้ประเดิมออกสตาร์ทในฐานะตัวจริงของทีม โดยผลงานของชนาธิปสงกสินได้รับโอกาสประเดิมสนามจากโทรุโอโนกิ ในเกมที่คาวาซากิฟอนตาเล่ทีมอันดับ แปด จากเจลีกบุกไปเยือนชิมิสุเอสพาวทีมอันดับ สิบสี่ จาก เจ ทู ในศึกลูวานครับ ผลปรากฏว่าชิมิสุเอสพาวเอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง โดยนัดนี้เจชนาธิปทำประตูแรกในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ของเกม ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกและส่งมิกิยามาเนะลงมาแทนในนาทีที่ แปดสิบ ทั้งนี้การทำประตูของชนาธิปส่งผลให้เป็นการยิงประตูได้ในรอบ สามร้อยสิบแปด วัน หลังจากที่ยิงได้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในเกมที่ฟอนตาเล่บุกชนะยาโฮดรุนทัสซิม ห้าศูนย์ ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ขณะที่อีกหนึ่งนักเตะไทยสุภโชคสารชาติได้ประเดิมเป็นตัวจริงนัดแรกของฤดูกาลเช่นเดียวกัน ให้กับคอนซาโดเลซัปโปโล ทีมอันดับ สิบห้า จากเจลีกบุกไปเยือนซังอันโทสุ ทีมอันดับ สิบ จากเจลีกเช่นกัน โดยเกมนี้จบลงที่ผลสกอร์เสมอ ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมิเฮโรเปโตวิชกุนซือของคอนซาโดเลซัปโปโล ส่งสุภโชคสารชาติลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออก ส่งทาคุโร่คาเนโกะลงมาเล่นแทนในนาทีที่ หกสิบสี่ ซึ่งสุภโชคในเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ผ่านไป สาม นัด ลงเป็นตัวสำรอง หนึ่ง นัด ในเกมพ่ายให้กับวิสเซนโกเบ หนึ่งประตูต่อสาม เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามโปรแกรมถัดไปของศึกเจลีกหนึ่ง คาวาซากิฟรอนตาเล่จะออกไปเยือนอัลบิเร็กนิงาตะในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และคอนซาโดเลซัปโปโลจะเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย มาโน่เจอแบ็คขวาใหม่ตัวแทนนฤบดินทร์สุพนันท์ถอนตัวนิโก้ไม่ฟิต ก่อนหน้านี้ทำเอามาโนโพกิ้งต้องคิดหนักไม่น้อยสำหรับผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาที่จะออกไปลุยดินแดนอาหรับในฟีฟ่าเดย์ที่จะดวลกับซีเรียวันที่ ยี่สิบห้า มีนาและดวลกับ ยู เอ อี ยี่สิบแปด มีนา ทั้งนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม สุพนันท์บุรีรัตน์ สองแบ็คตัวท็อปเจ็บจนต้องถอนตัว ส่วนนิโคลัสมิเกลสันที่ขึ้นชุดใหญ่ครั้งแรกอาจจะฟิตไม่เต็มร้อย แต่ล่าสุดมาโนโพกิ้งปลดล็อกเจอแบ็คขวารายใหม่เตรียมจับยืนตำแหน่งแทนทั้งสามคน อย่างสุภโชคสารชาติฟูลแบ็คขวาจากคอนซาโดเลซัปโปโล ที่ลงสนามในนัดล่าสุดในเวทีญี่ปุ่นในตำแหน่งฟูลแบ็คขวา หลังมิซ่ามิโลเปโตวิชจะไปยืนในตำแหน่งดังกล่าวในเกมบอลถ้วยที่ออกไปเยือนซังอันโทสุ โดยรวมแล้วสุภโชคถือว่าทำหน้าที่ได้ดี กลับกลายเป็นว่าทัพช้างศึกได้แบ็คขวาคนใหม่เข้ามาแก้วิกฤตได้ทันเวลาจริงๆ แบบนี้แฟนๆคงต้องขอบคุณมิซ่าซะแล้ว หาแบ็คขวาคนใหม่ให้กับทีมชาติไทยซะอย่างนั้น ปรเมศกับช่วงเวลาที่สวยงาม การขาดหายไปของเฮริกอาดิเย่ดาวยิงหมายเลขหนึ่งของเมืองทองยูไนเต็ด หลายคนเชื่อว่าจะส่งผลกระทบกับแนวรุกของทีมไม่น้อย แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เจ็ดนัดในครึ่งฤดูกาลหลังกิเลนผยองชนะไปถึงห้า เสมอหนึ่งและแพ้หนึ่ง ทำไปมากถึง สิบแปด ประตู ส่วนหนึ่งคือผลงานอันยอดเยี่ยมของวิลเลียมพ็อปและเอริกโจฮาน่าที่กลับมาสวมโหมดร่างทอง อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือปรเมศอาจวิไล แม้ฤดูกาลนี้เขาจะได้รับโอกาสลงสนามถี่ขึ้น แต่บทบาทส่วนใหญ่ที่เจ้าฟ้องได้รับคือการเป็นตัวรุกริมเส้น เนื่องจากช่วงนั้นอานิเย่ยังเป็นกองหน้าตัวหลัก แต่หลังจากเริ่มเลกสองมาเจ็ดนัด ปรเมศได้รับความไว้วางใจจากมาริโอยรอฟสกี้ให้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอย่างเต็มภาคภูมิ ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดี ยิงไปสาม แอสซิสต์อีกสี่จากเจ็ดเกมหลังสุด ยิงกับเกมล่าสุดเมืองทอง บุกไปรัวแซงการท่าเรือสามประตูต่อสอง น่าจะทำให้ชื่อของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปี ถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้น เขาลงสนามมาแทนที่เจริญศักดิ์วงกรในครึ่งหลัง ก่อนมีส่วนสำคัญให้ทีมพลิกแซงกลับมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จ ไล่ตั้งแต่จังหวะขยันเรียกจุดโทษให้ทีมตีเสมอได้ ต่อเนื่องไปยังจังหวะหลุดไปกดประตูชัย ผ่านมือสมพรยศ ให้ทีมคว้าสามแต้มสำคัญ คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความมั่นใจและคลาสกองหน้าของปรเมศอย่างแท้จริง ผลงานเมืองทองก็กำลังดี ขณะที่ปรเมศก็อยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด มีโอกาสได้แวะไปนั่งอ่านคอมเมนต์กิเลนผยอง หลังเกมชนะการท่าเรือ ทุกคนชื่นชมความนิ่งและเฉียบขาด สำหรับปรเมศนั่นคือสิ่งปกติ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่มีใครเอ่ยถึงอาริเย่ เสมือนว่าเป็นดาวยิงที่ถูกลืมไปแล้ว ซึ่งคงไม่แปลก เมื่อแนวรุกคนอื่นรวมถึงปรเมศ ต่างทำผลงานได้อย่างสุดติ่ง เมื่อผลงานเจ้าตัวดี ทีมชาติไทยก็พลอยได้รับผลพลอยได้ไปด้วย ว่ากันตามตรงทีมชาติชุดใหญ่ปัจจุบัน หากไม่นับธีรศิลป์แดงดา อดิศักดิ์ไกรสอนในวัย สามสิบ บวก มีเพียงสุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตาและปรเมศนี่แหละ ที่พอจะฝากผีฝากไข้ไว้กับทัพช้างศึกในอนาคตได้ ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพที่ผ่านมา เขาอาจไม่ได้เป็นแกนหลักของทีม แต่ก็มีส่วนร่วมสำคัญในเกมนัดชิงชนะเลิศกับเวียดนามทั้งสองนัด หลังจากที่ดาวยิงหมายเลขหนึ่งอย่างธีรศิลป์แดงดาได้รับบาดเจ็บ ที่สำคัญเขายิงประตูสำคัญใส่ทัพดาวทองที่ฮานอยได้ด้วย แน่นอนว่าในรายการฟีฟ่าเดย์ที่จะถึงปลายเดือนนี้ ทีมไทยจะต้องเจอกับซีเรียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หากไม่ติดเรื่องอาการบาดเจ็บ ปรเมศน่าจะถูกมโนโพกิ้งเรียกติดทีมอย่างต่อเนื่อง หากเจ้าตัวยังสามารถรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองได้ ทั้งในระดับสโมสรรวมถึงทีมชาติยามได้รับโอกาส มันจะส่งผลบวกต่อปรเมศในระยะยาว เขาเองจะกลายเป็นขาประจำของทัพช้างศึก ในรายการคัดศึกฟุตบอลโลกช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ด้วย เมื่อถึงตอนนั้น ทีมชาติไทยอาจไม่จำเป็นจะต้องใช้ธีรศิลป์และอดิศักดิ์ไกรสอนมาช่วยแบกทีมอีกต่อไป วัฒนากรสวัสดิ์ละคร วิงแบ็กฝั่งซ้ายบีจีปทุมยูไนเต็ด หวังช่วยทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้อีกครั้ง พร้อมยืนยันไม่มีปัญหาในการปรับตัว โดยเจ้าอาร์ตวัฒนากรเปิดเผยว่า ตั้งแต่ย้ายมาที่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ โดยเฉพาะเรื่องการปรับตัว พี่ๆในทีมดีมากๆ คอยบอกคอยสอน รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ช ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผลงานทีมอาจไม่ดี แต่เชื่ออยู่เสมอว่าเราจะกลับมาได้แน่ ที่ผ่านมาอาจได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างน้อย แต่ก็พยายามคิดบวกและตั้งใจฝึกซ้อม เพื่อทำให้ตัวเองพร้อมที่สุด เพราะเมื่อโอกาสมาถึงเราจะได้ไม่ทำให้ผิดหวัง มาที่นี่เพื่อจะพิสูจน์ตัวเอง ก็อยากจะอยู่ให้นานๆ เพราะสโมสรนี้มีความพร้อมทุกๆอย่างที่นักเตะทุกคนต้องการ แต่ตอนนี้ผมโฟกัสเกมต่อไปที่จะออกไปเยือนขอนแก่น แม้จะเป็นหนึ่งเกมที่ยากมากๆ เพราะพวกเขาเล่นในบ้านได้ดี แต่เราไม่มีอะไรต้องเลือก นอกจากจะต้องไปคว้าสามแต้มกลับมาให้ได้ วัฒนากรกล่าว